ครับผมอาจารย์ทุกท่าน
ตอนนี้พาเมียมันไปหยังบ่
สวัสดีครับผมมื้อนี้ ในกรุงกันมาเยี่ยมครับเอาเฉลยนกไม้มาให้มาฝากครับ เอาในกรุงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พะเนียดเป็นยังไงพะเนียดได้หลายหลังไป
วันนี้
ยังบ่
กำลังจะขึ้น หลังหนึ่งครับผม
ถ้าเรามีเวลาสิ
ช่วงนี้ว่ามีเวลาครับ
เอาค่อยๆเฮ็ดไปก็สำเร็จแล้วล่ะ
ครับผม
เจิมไปก่อนพะเนียดนะ
วันนี้เตรียมแล้วครับได้ข้อนสองนะครับ
อ๋อเอา ได้ข้อนสองโอ้เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดมื้อนี้บ่อนไผบ่ไก่บ่ไก่ครับ พะเนียดส่งนี่พาแพ้เข้ามาส่งนี่พื้นแบบนี้ อัน ต้องเป็นนก นีโน่ว่าซั่น ว่าคือคักคือแน่แต่เอาไปลอง ซ่าวลองเสียงเบิ่งครับ นะครับ เอาคือตัวงามแท้
ห่วย
เป็นจังไดนกจักกุกเนี่ย
แต่งดงาม
สองสอง
แตกมดงามพร้อมสิเดี๋ยวนี้ สองกุกครับ
ตาบ่ถึงมันสิเอาอยู่ดิ <laughs> เบิ่งหล่นไล่
<laughs> อันนี้คือนก กับบ้านล่ะครับนกอยู่บ้านท่าบะเดือนี่แหละครับอยู่นำอาจารย์คำไผ่ นีโน่ไป
ป่นเอาเลย
ขอแบ่งมา เอาหางมาคืออันนั้นเด้อนีโน่นี่หางมาคือบ่ เขาพะเนี่ยเท่แรกบ่
แม่นไปพ่วงเจ้าไปร่องนี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดดีอยู่
เสียงบัตร
เสียงกลางไปหาใหญ่เลย
เสียงกลาง เสียงกลางไปหาไงครับผม ได้ขวบเนาะ
เฮ้ย สิบ่ได้แล้ววะ
แต่ว่าเป็นทินนก
น้องปิง
น้องปิง น้องปิงก็หมายถึงว่าอยู่ในโซนเดียวกันกับโคกกระเบื้องล่ะครับผมอาจารย์ทุกท่าน โอ้ตัวแม่คือ เป็นนก
ลายดำดีบ่
กล้องสอเด่นชัด
มักแต่จังซี่ล่ะ
แต่ว่ามันเป็น
ผักใบผักขี้เหล็กใหญ่
<laughs> ขมว่าไปว่ากิเล็ก
ๆห้อย
พ่อได้แกงใส่หนังว่า
ต้ม ต้มไร้น้ำเอา
เอาก็ต้องฝึกลายน้ำคือว่าล่ะฝึกลายเถื่อ เพิ่นพ่อใจอยู่อาจารย์เนี่ย นกปีใหม่เพิ่นสิมาปั่นนะครับเนี่ย ปั่นแถวแท่นริวน้อยครับ ริวน้อยแบ่งไปทาง น้องบัวน้อยครับน้องบัวน้อยโคกสีพุ่นละครับแบ่งไปทางนั้น โอ้ปากขึ้นหน่อยดีจ้ะ ปากบ่โปปานใดครับอาจารย์ทุกท่าน โอ้ ขันอยู่ตีวะ
ห่วยบ่คันจังไดเนาะ
มีนกเขาร่วมบ่
นกตัวมันดีอยู่
เดี๋ยวค่อย
มันก็ออกเที่ยแรกเนาะ
ออกเที่ยแรกครับ โอ้เป็นอันนี้เขาเอิ้นว่าสีใดอันกุ้ง สีแดงเด้เนาะ
แดงดำ
แดงดำแต่ว่าข้องสอมั้ง
ข้องสอใหญ่เป็นตะไน
ชัดเลย
แค่ข้องสอเด่นชัดข้างหลังก็ ตรงดีอยู่ครับผมอาจารย์ข้องสอด้านหลัง จูบเจ้าอยู่เต้เป็นแต่แท่นริ้วน้อยได้บ่ คิดว่าสิได้อยู่น้อยเนาะ
ก็บ่ทันได้รู้ให้มันจับนกก่อน
แม่นถูกต้องนี่ นี่โลว่าถูกเลยครับอาจารย์ทุกท่านว่า นกนี่เบิ่งตนเบิ่งโตมันยังบ่รู้ต้องเบิ่ง จิตใจมัน ย้ำนะครับจิตใจที่ว่ามันสู้มันซน มันสู้แล้วครับสู้นกบ่หลบ เพราะแล้วก็คือ มันดื้ออาจารย์ คันนั้น สำอางไรก็บ่ดีเลยครับนกก็ได้คันแบบว่าโอ้ยบ่มีหม่องหากหม่องบินนี่ ประตูแม่โอ้ยล็อกสองชั้นได้เด้อ สิออกเด้ นั่นติงยุกยี่ยุกยี่
บ่ออก
โอ้ พะเนียดนี่โนก็สุดยอดอยู่ครับพิตว่าเปียงใบไม้จักหน่อย โอ้มัน เกาแห้งครับ อันนี้ก็เป็น ควันไม้พิล่าครับ คือตามสูตรตามว่าแหละครับผมควันไม้ทับทิม บักหอยสีขาวสีดำบ่ได้เตะ <laughs> มันบ่เข้า
มันออกแล้ว
<laughs> เจ้าบ่แดงเจ้าบ่แดงครับ โอ้ไล่ขว้าแหมมาดำหลายแต่ ดำหลายก็หมายถึงอีหยังบ่อาจารย์ผมก็บ่รู้จักคือกันดอก แล้วแต่สิว่าไปดอกว่าเที่ยงยังท่านก็ว่าคู่หนาว่าซั่น
บ่อยากให้เพิ่นเบิ่ง ผู้เจ้าของเก่า
<laughs> โอ้สับขาหลอกกันเด้อนี่
จับแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ย อันนี้ <laughs> นี่โลสับขาหลอกครับเป็นนกตัวมาแล้วครับแต่ว่ามันออกไปอยู่ป่าโดนครับผม นกตัวอยู่กับบ้านนี่แหละ <laughs> โอ้สับขาหลอกเอาได้ของดีมาแล้วครับเดี๋ยวกัน โอ้พ่นสีนี่แหละครับผมอาจารย์ทุกท่าน สำหรับอันในกลุ่มเอามาฝากอะมีอยู่ครับมื้อนี้ ครับ
มันสูงมันบ่
ครับ
สองกุ๊กเสียงไงดู
คู่อยู่ในกรงร่วมครับนี่ ปล่อยเขากรงร่วมคู่ใส่หมู่ ในกลุ่มก็เลยว่าเอามาฝากมาต้อนกันครับ
แม่นเลยเนาะ
อาจารย์ทุกท่าน
สองกุ๊กเสียงไงเด้ให้กระตุ้นแม่นแม่นตัวนี้แหละตัวนี้ คนใจก็ว่ามันเฮ็ดดี
เอา
คนออก
ไว้ประมาณนี้ก่อนอาจารย์เดี๋ยวผม
บ่ได้ยินเสียง
จัดการให้ เอาต่อเนื่องอาจารย์ทุกท่าน ได้ นกฝึกตัวใหม่ครับผมนี่โน ผมกับมักน้ำอยู่อาจารย์ สำหรับนกเฉลยเจ้าหลิวหน่อยที่ว่า นี่โนแบ่งไป แจก แบ่งผู้นั้นผู้นี้ไป แบ่งในกุ้งไปในกุ้งก็ว่าขันทั้งขันทั้งคู่แล้วนี่โนก็ว่าอ่ะได้ของดีไปเล่น <laughs> ถ้าขันไว้บันนี่ <laughs> อันนี้ฝึกแต่เช้าบ่นี่
มันไปแต่เช้าพุ่นละเนาะ
ฝึกแต่เช้านกหลายเด้อช่วงนี้หาวพร้อม
แม่นนกหาว
สำหรับ ฝึกนกล่ะครับลมหนาวพัดวีวี อาจารย์ผมสิพาไปเบิ่งนกที่ว่าเป็นนกเลี้ยวนะเอามาเบิ่งใกล้ๆเลยล่ะเอา ให้นี่โนเบิ่ง เจ้าของนกเบิ่งนำ
เอาคือเดียนแต่บ่น่ะ เอาคืองามแต่ที่นี่
มันเริ่มไอเริ่มหยังอ่ะนะเริ่มขันเริ่มหยังอ่ะล่ะเริ่มขันเริ่มเหี่ย
โอ้คนอันนั้นก็ดีตัวละเนาะ
แต่ว่า ถ้าเราเป็นติวนกบ้านนกคือยังนกรุ่นๆนี่แหละอาจารย์ผมเบิ่ง นกรุ่นๆนะเนาะ
อืม
คันแม่นนกแก่ปลามันบ่เป็นจังซี่ดอกครับ ขนมันบ่กลมปานใดครับ ขนยังเป็นคือยังทายขนใหม่นี่ นกอ่ะ เป็นนกเลี้ยวเหรอครับเพราะว่าเข้ามัน บ่จดตานะครับเข้ามันเบิ่งเข้าครับเบิ่งมันขันล่ะครับ ผมก็ได้ยินมันขันแล้วล่ะ ครับ นกนี่เป็นนก แถวแถวโศกสีดาครับโคกระเบื้องอะล่ะครับผม ผมประทับใจคือมัก ความแตกต่างว่า อาจารย์เห็นบ่ครับนั่นลายข้อ มันสิมีเม็ดแดงครับเม็ดแดง ขึ้นเป็นจอมเลยครับจอมอยู่หลังไปหางอนตัวครับนะ นี่โนบ่สังเกตซื่อได้นี่ผม
ไม่บ่สังเกตจังได๋คือต้องไปป่นเอาของกันเนาะ
ผมบ่ท้วงซื่อได้อาจารย์คันท้วงอยู่เฮียนนี่แกสิบ่ให้ผมปานนี้ นั่น อยู่งอนตัวมันนะครับ อาจารย์เป็นเม็ดแดงๆล่ามขึ้น ล่ามขึ้นเลยครับเม็ดแดง เอ้าตัวนี้ก็พอใจแล้วครับนี่คันนี่ได้ยินแล้วครับนี่หุ่น <laughs> เจ้าของเราหัวอีก อ๋อปั่นกันมาใส่ปั่นกันมาใส่
เออ
เพิ่นได้ตัวนี้ก็โอเคครับนกน้องปิงนะครับนี่
อยู่แล้วล่ะ
ตำนานมีชื่อเสียงโด่งดัง ปรมาจารย์ทั้งสองก็ได้ย่องอยู่ครับน้องปิงน้องปิงอยู่หั่นละ ต่อไก่ต่อไก่ ทางไก่ก็มาเห็นอยู่ครับจังได้เอาไป ถามข้าวถามข้าวแต่สมัยพุละอาจารย์เอ้าเด่นน้ำบอกอน้ำคู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ครับแม่นได้เฉลยคือสิคักเนาะนี่เนาะมื้อนี้
ห่วย
<laughs> ดัง
อดเอาอดเอา
อดเอา เอาครับผม อาจารย์ทุกท่าน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม อ่ะ นีโน่ สวัสดีพี่น้องนะฮะ ครับผม อ่ะ อาจารย์ พ้อกันคลิปหน้าครับผม